บันนี้เป็นครั้งที่24ตรงกับวันที่สาธันวาคม2 5 6พรข้าพเจ้านายเชวัตรประสานขอเป็นวาจาสัตยายิุทธมนตฑลอยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและเป็นอาจารย์พุชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์ผู้สําเร็จลุนหลวงปูพนเดชหลวงพุศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนโมทนาในการสวดสัทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคุบา,าจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต่อไป เบอสวนชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัคราคัจจันตุเทวตาสัตมามุนิราชสสุนันตุสักขโมกขังสักเคกามีจารุเปคีริศีคาราเตจันตลิเขวิมานีตีเปรัตเทตคาเมตารุวนาฆะเนคีหาวทุมิเพคเทภูมมาจายันตุเทวชลธันลวิสเมียคัคันทพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนีวราวัจนังสาตวโมเมสุนันตุธรรมโสนักาโลยังพัทันตาธรรมโสนักาโลยังพัทันตาธรรมโสนักาโลยังพัทันตาเบอสวนนมกาสิทธิคาถาณโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจการิยคถานัติเมสะนังอัญญพุทโธเมสะนังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะสสติเมโหตุสัพพทานัติเมสะนังอัญญธัมโมเมสะนังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะสสติเมโหตุสัพพทานัติเมสะนังอัญญสังโฆเมสะนังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะสสติเมโหตุสัพพทานัต บทสวดมหากรุณิโกนาโถอิตาธิคาคาถามหากรุณิโกนาโถหทายาสัพพปานินางโพเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตมังเอตินาสัจวัชเชนมาหตุสัพพัตวามหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางโพเรตวาปรมีสภาปัโตสัมโพธิมุตมังเอตนาสัจวัชเชนมาหงตุสัพพุปัตวามหาการณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางโพเรตวาปรมีสภาปตโตสัมโพธิมุตมังเอตินาสัจวัชเชนมาหงตุสัพพุปัตวาบทสวนมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอยังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเฆนะสัติงปัญจมาติหิภิกุสตเตหิสเพเฮวะอรหันตหิทัศหิตะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหนติภคววันตังทัศนายะภิกุสังคันจะอัตโคจตุนางสุทาวัสไกยกนังเทวานังเอตัทโศสียังโคภควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเฆนะสัติงปัญจมาติหิภิกุสตเตหิสเพเฮวะอรหันตหิทัศหิตะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนัสัน ญานุนามายังปีเยนะภาควานเตนุปัสสังกตเมยามะอุปัสสะกมิตวะภะควัโตสันติเกปาเจกะคัฏฐาอะเสยยามาตีอะตะโกตาเทวตาเสตาภินามาภะละวะภูอิสโสสมะจิตตังวาภาหังภาสาริยาภาสาริตังวาภาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะควัโตปุระโตภาตัวระหังสุอะตะโคตาเทวตาภะควันตาอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภะควัโตสันติเกอิมังกะถังอภัสสิมาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมาคัฏฐาอะคาธรรมะอิมาธรรมะสมยังตะกิต เทวะอปราชิตสังคันติอัตาโคปราเทวตาภควัโตสันนิเกอิมังคตังอภาสิตาตถาภิกขะโวสมาทังสุจิตังอัจโนอุชุกมะกังสุสารถิวะเนตานิฆะเหตวาอินทรียานิระคันติบันธิตาติอัตาโคปราเทวตาภควัโตสันนิเกอิมังคตังอภาสิเชตวะคีลังเชตวะปะลีคังอินทะคีลังโอหะเจเมชมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจขุมตาสุตันตาสุสุนักติอัตาโคปราเทวตาภควัโตสันนิเกอิมังคตังอภาสิ เยเกจิพุทธังสานังคาตาเสนาเตคภิสันติอภัยยาภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริภูเรสันติติอัตโคภควาภิกขูอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถาคตังศาสนายะภิกขุสังคันจะเยวิเตภิกขเวอเหสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยถาภิเเอไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภิสันติอนาคตธัรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสัน นี่ปฏิตราผู้ิสันติเสวยทาภิไม่หังเอตระหิอาิกิสามิพิกเวเทวกายนังนามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิพิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนารสาตุกังมานะสิกโรธาภาสิสามิติไอวัมพันเตติโคเตภิกขุปภควาโตปัจัสสุมงปฆวาเอตตะเทวโวจัก ทีโลกมนุษย์กสามิยะธาภุมัตทสิตาเยสิตาเคริภาราปะหิตตาสมาหิตาปุทุสีหาวาสลีนาโนมหังสาภิสัมพุโนโอทัตมัตสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิโยปัญจสตเยตวะวเนกปิลวัฒเวตโตอมตยิสัทาสาวเกษสเนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถาภิกขะวเตะเตจะอาตธรมกะรงสุตวาพุทธะสานังเตสัมปตระหุยานังอมนุสานาทสนังอเปเกสตมัทคุสาสังอาตสตาริงสตังเอเกสสนังอมนุสานามัทสงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภะพุทธะหง ตัานจตสพังอภงิญญายะโลวัคคิตวานนะจคุม,มาตโตอมตยิสัทาสาวกเกศนเนาเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขะโวเย,ยโวหังกิตา,ายิสันิกิษยิสสามิขิราหิอนุบพุพัสสดัสสัตตะสาหสาวิยขาพุม,มากระบีละวัทาวาอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัส,สัสนโนมธัทมนาอภิกกามุภิกขุนังสมิติงวันังฉาสาหสาเฮมาวตายะขานานะจตวนันนิโนทัยอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสนโน วัฒมนาอภิกรมุงพิกุลังสมิติงวนังสาธาหิดาติสหัสสายักานานาตะวันิโนอิติมันโตยุติมันโตวนาอันโตยัสสิโนวัฒมนาอภิกรมุงพิกุลังสมิติงวนังอิตเตเตสโระสหัสสายักานานาตะวันิโนอิติมันโตยุติมันโตวนาอันโตยัสสิโนวัฒมนาอภิกรมุงพิกุลังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักานานาตะวันิโนอิติมันโตยุติมันโตวนาอันโตยัสสิโนวัฒมนาอภิกรมุงพิกุลังสมิติงวนังคุมพิโรดราชานนิิสสสสสายงัััตตหคาิรุมี ขะหิโกโสปะคัสมิติงว่นางปุริมันจัติสังราชทัตตะโตภาษาสติอันตปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมัทมานาอภิกรมุภิกุนังสมิติงว่นางทักกินันจัติสังราชาวินุโหตประสาสติโยมันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสิโนมัททมนาอภิกรรมูภิกขุนังสมิติงวะนางปชิมันจะติสังยาชาวิโรภโคปัสสะสติยะทางนาขะนงอธิปติมหาราชายะสัสสิโสภัตตปิตัสสะภาหูอินทนามามาภะลาอิติมันโตชุติมันโตวันนั้วันโตยัสสิโนมัททมนาอภิกรรมูภิกขุนังสมิติงวะนางอุตรันจะติสังราชาวิโรตัปัสสะสติยะคะนางอธิปติมหาราชายะสัสสิโสภัตตปิตัสสะภาหูอินทนามามาภะลาอิติมันโตชุติมันโตวันนั้วันโตยัสสิโนมัททมนาอภิกรรมูภิกขุนังสมิตติิิงวนนััปุรม ภูริมาทิสังทัตตะโททักขิเนนวิรุทธโกปัจฉิเมณวิรุปโคขเวโรตรังทิสังจัตารเตมหาราชาสมัญจัตตุโรติสาทถันธัลมนะอัทังสุวะเนกปิลวัทเวเตสังมายวิโนทาสะอะหขวจนิกาสัทธามายาคุเกนทุเวเตนทุเวภูเจวิภุโตสะชันทโนกามเสโทจักขินุมันทุนิมันทุจขุปะนาโทขุปะมันโยจเทวสุโตจามาตลิจิตาเสโนจักรันโพลนโรราชาชันโงสภู อาคุปจติโคเทวะถึงพรรูสุริยวัชสาเอเตชนเยจราชโนคันธภาสหะราชุพิมุธมนาอภิกรรมุงพิคุนังสมิติงวันังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหะตัดจักกาคัมภัลสัตราอาคุปยาคาสหยติพิยมุนาทตารถัจจ์อาคูนาคายาสสิณโณเอราวโนมหานโคโสปคัสมิติงวันังเยนะคารเชสหะสหารันติทิพาธิชาเปียกปะคิวิสุจจัจคูเวหายาสาเตวนะมัญชัปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหายิวจนต นาคาสุปนาสารณะมังสุปุทังวิจิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพัตตโรวสวัเซเตอิทิมโตยัสสินโนการกัญชามหาพิสมะอสุราธานะเวคสะเวปจิตติสุจิตตจัปหาราโทนมุติสหัสตันจับภริพุตานังสเพเวโรจนามะกาสัยหิตวะพลิงเสนาหุปัตมุปะมุงสมุยธานิพันธเตภิกุนังสมิติงวันัง อาโปจะเทวปะทวีจะเตโชวโยตธาคบุญวรุณาวรุณาเทวโสโมจะยะสัสสัสสะเมตตากดุณกายิกาอาคูเทวายัสสินโนทเสตเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนธัฒมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังเวนรุจเทวะสาหาลีจะออสมะจเตุยเวยมาเจนทัสสุปานิสาเทวเจันทัมาคูปุรคิตาสุริยะสุปนิสาเทวสุริยะมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตาวาคูมันทวะลาหะกะวะสุนังวาสโวเสโทสกุปะคัปโบรินทโททเสเตเถ นัตตะวันนิโนอิทิปันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัตสิโนวัฒมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวนังอาทาคุสหะปูเทวชะละมัคีสีขาริวะาอริตกาจะโรชาจะอุมาปุพภะนิพาสิโนวรุณาสหะธรรมะจะอาจุตาจะอันินชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะเนสิโนท่าเซเตทะตากายะสเพนานัตตะวันนิโนอิทิปันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัตสิโนวัฒมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวนังธรรมนามหาสรรมนามนุสามนุสุตมะคิทาปุตุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอตุหหะะรโโยยเเลลววทาจิ ตวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเตเตสัสะทากายาสะเพนานัตโตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทมนาอภิกระมุมภิกขุนางสมิติงวนางสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคันสาสหโอทัตไทหาปโมขาอคูเทวาวิจคกขนาสถานตาหารัตชามิสกาจะยะสสิโนธนักยังอาคาปัญโญโยทิสาพิวสติทัสเตเตสัสะทากายาสะเพนานัตโตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทมนาอภิกระมุมภิกขุนางสมิติงวนางเขมิตาตุสิตายามากตะกาจะยะสสิโนัมิตกาลรมะ เสราชตทินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาทาคูปะรนิมิตาเตสเตเตทากายาสเพนันาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสินโนมัทมานาอภิกรมุภิกุนังสมิติงวะนังสัตเทเตเทวานิกายาสเพนะนาตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัตถิสาสหะปวุทธาชาติมักขีลังโอคัตินามะนาสวังทัคเทโมกตารังนาขังจันทังวะอธิตาติตังสุภามาปรมัโตจะกุตตาอิทิมโตสหัสังนังคุมาโรติโสจะโสระคะสมิติงวะนังสัตสภมาโลกันังปะพมะฮ พมาพีติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสิโสทัสเศรษาอิสระอาคุปเจกวัสวัติโนเตสัญจมมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตชะสเพออภิกันเตสินเทเทเวสพมักเกมาราเสนาอภิกกรมิปันสักนะสัมมันธิยังเอตาคณะถาพันธาาราเขนาพันธมัตโวสมันตาปริวาเรธามาวูมุจิตาโคจินังอิติฐธรรมะหเสนโอกันหเสนาอเปสยิตปานินาตลมหัจจสรังกตวานาเพรองยธาปุสโกเมโคธนานโตสวิชโกตถาโสปจุวัตติสังกุโถอสยังวเสนั่นจะสพังอภิิญญะะวต านจะกมมาตะโตอมัตยิสัทธาสาวกเกศเสเนรเตมารเสนาพิกันตาเตวิชานาตาพิกโวเตจัตตปมะกะรุทสุตตะวัพุทธศาสนังวิตรากิหิปะกามุงเนสังลมบางปีอิชายงสเพพวิชิตะสังฆามาประยติตายะสเสนวัฏันติสหพุทธิสาวเกศเนสุตตาติบทสวดจุลชัยยบกร นโมเมพุทเตชสารตนะใหญตยะธรรมิกาเตชชปสิทธิปสีเท,ทวานารยะปรเม,ะมสุราสิทธิพมาจะอินทจัจจตุโลกาคัมภีรคากาสมุาทาภุตองคังคาจัสภพภมะชยประสิทธิปวันตุเตชยะชยตระนิตระีอุตติอุตตินาทินาทิชยชยคัคคนลละตนละนิสัยนิไรใสเสนะเมรุตราชาพลนารชิชยชยคัมภีรสงพีนาเคนทนาคีปีสาจพุตการีชยชยตุนิมิตารคีชยชยสิงสีสุทานมุขชาชยชยวรุณมุขสัตตราชยชย ยัจปาทิตนาคกุลกันธงชยชยคชคนะตุรงสุกะระผู้ชงศีหพยาคติปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุลนสุทินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยตรณีตะเลทาสะธาชุชยยาชยชยั ระนีสานตินส,สัทธาชยยชยมังกรัตรชยาภวเกชยยชยะวรุณายกเคชยชยรักเสสุระผู้ชะเตชาชยชยพระเมธะคณาชยชยราชธิราชสัจชายชยยชยปัทวินสพังชยชยอรหันตาปาเจกพุทธสาวังชยชยมาเหสุโรหรวินเทวาชยชยพระมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโควิโรบโคจันทิมารวิอินโทจเวนะเตโยกุจักกูเวโรวะรุโนปิจัคคิวายโจะปาชุนหกุมาโรทตาระ ทโกอัารสะมหาเทวสิทธิตาปะสะอาธโยอิสินภะสาวกาสภาชายารมุภวันตุเตชยธโมโจรสังโคจัสสะปาโลจัชยักังเอเตนะชยเตชยชยสดธิภวันตุเตเอเตนะพุทชเตชยนาโหตุเตชย,ยมังคลัง ชยโยปิพุทธสัตว์สิริมัโตอายังมราสัจจะปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธาภมาคณาเมเฮสิโนชยโยปิพุทธสัตว์สิริมัโตอายังมราสัจจะปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถธาอินทคณาเมเฮสิโนชยโยปิพุทธสัตว์สิริมัโตอายังมราสัจจะปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธาธิวคณาเมเฮสิโนชยโยปิพุทธสัตว์สิริมัโตอายังมราสัจจะปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานะ ขณา,ามเหฮสิโนชยโยปิพุทธสสะเิริมโตอายังมาราสัจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตป,ปมณทิตติตาชยตธานาะขนะนาคขณา,ขา,ามเมฮสิโนชยโยปิพุทธสสะ สิริมโตอยังมรสัจจปปปิมโตะปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสัพรมะคะนามะเฮสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังทันเทวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสุชยามังคาเลปราตอปราชิตปัลังเกสิเสพตาวิปโขเเรอภิเสเกษสะพุทธนาอคาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตังสุขุทิตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิตทั้งภมาจาริสุปัตถินังกายคามังวจกรรมปัตถินังปัตถินังมโนคามังปนิทิเตปัตถินาปัตถิน านิกตะวานะลาพันตะเตปัตคิเนเอตัตตะลัทฐสุขิตาวิรุฬหพุทธศาสนเณอโรคาสุขิตาโหธัสหสเพหิยติพิสุนันตุพลโตเยเทวอสมิงทาเนตอติคตาทิคายุกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุสัพพธาระคันตุสัพพสัตตานังระคันตุชินักสาสัตนังยากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนระทายุตตะกะเลปวสันตุวสังวัสาหะรากาโราขาวจุปตะวเตสังมิวาเรนตุจัศสพธากายสุขังจิตาสุขังอรหันตุยธาระหัง บทสดธรรมนิยามาสดตังเอวเมสุตังเอยังสมายังเข้าขวาวสาวัตถียังวิหารติเชตวะเนอนากะปินทิกัสสอารามีตตะโคภะกวาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัตติเตติ พระทันเตติเตปิคูพระขวตโตปัจสดสุงพระวเอตทวจาอุปทานานอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมะนิยามตาสเพสังขารานิจติตังตถาคตโตอภิสัมปุชติอภิสมติอภิสัมปุชิตวะอภิสมตวะอจิขติเทเสติพันยะเปติปัฏฐะเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรติสเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอิตาวะสา สเพสังฆาราทุคขาติตั้งตถาคตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภัสติอุตานีกรโรติสเพสังฆาราทุคขาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอุณปาทาวะตถาคตานังติตาวะสาตุธรรมติทตาธรรมนิยามตาสเพธรรมะอนัตตาติตั้งตถาคตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิบานกรติิ อิทามอวจาัพาัควะอตะมะนาเตภิกขุพัคพวะตภาตาิตังอภินันทุนติ <c oughs> บทสวดพัเทกรัตคาถาอติตังวันนานวาครเมยะนัปติกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตติตัมปะหีนันตังอปัตตันจะนาคนาตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังเิรังอสังกุปังตังวิธามนุภารุหเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเพาะเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างจมแจ้งไม่งอนแงนคอนแขงเขาควรพ่อพูดอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวกิจจะมาตับปังโกชัญญามารานังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะคิโนสังฆรันเตนะมาหาเสนนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมะ ตันติตังตังเวพัตเทกะรัตโตติกสันโตอาธิคาเตมุณิมุนีผู้สงบยอมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสดรรมสังเวะปัจจักเวขณะนะสเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกคาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป ัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุกวงชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงวรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมะนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายัง กายโยอาจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอาเปตัวิญญาณโครังสันสจวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทัพปะตะวิงซึ่งแผ่นดินอะดิ่งขรังอีวะปัดดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวะตะัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะวะยะรรมินโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิครุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วล่อมย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุขโขค,ความเข้าไปสงบระงับสังังงารท้ เป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กาลังตายอยู่มาเร็งสูจ่จากมาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตระ t ว่าหงมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัททีเมเอธะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายอย่างกินจิตอย่างกินจิกุสลังกำลังสเพหิ สเปหิภะเตหิภักตังปุญญังโณอนโมทันตุสุนันโตพลโตเยเทวะอสมิงธานีอธิกตาธิคายุกาสตาหอนตุทุขิตาหอนตุทุกขะปะมุจันตุมาตาปิตาสุกิตาหอนตุทุกขะปะมุจันตุสัพเพยาธิกาสุกิตาหอนตุทุกขะปะมุจันตุสัพเพอญาธิกาสุกิตาหอนตุทุกขะปะมุจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเปปิตาสุกิตาหอนตุทุกขะปะมุจฉุตุสัพเพอาจาริโยปัชชายะสุกิตาหอนตุทุกขะปะมุจันตุสัพเพตัคตาสุกิตาหอนตุทุกขะปะมุจฉุตุสัพเพเทวะสุิตตาหอนุุทกขะะปมุจ บทสวดบูชาหลวงพุทธวดนะโมโพธิสตัตโตอะคันติมยะอิติพักขวานนะโมพธิสตัตโตอะคันติมายะอิติพักขวานะโมพธิสัตโตอะคันติมายะอิติพักขวา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีฮุเปกเรปติคเรต้าฮิงตาหิงทามาธามาธาเนนัปวันตุปูชิตาสดิงกรนเตทวิหารมันทะเลเทราจมัญชานวคาจัปปิขโวสารามิกาธนาปฏิอุปัสการมาจเตสานิขมาจอิสราสัมปานาบุตาสุขิตาภวันตุเตชัยลาผูชาเยปิจัันทัสมปวะสังเสทิชตาตวโอปปาติกานิการิยังธรรมะวรังปฏิจเตสะเพปิทุกัสักัลลนตุสังขยงธาตุจีรังสตังธรรมโธธรรมัตราชโปคะลาสังโฆโหตุสมะโควะหัตถายะจหิตายจอัมเระคตุ ธรรมโมสเพปีธรรมจาริโนอุทธิงสัมปะพุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปสันนาหนตุสเพปีปานิโนพุทธะสเสนสัมมาทารังปะเวชันตุคาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายสตานังสามิทังเนตุเมธนิมาตาปิตาจะอัตระชังนิตจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมยนราชโนปะชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจจนิทุกขพยาปตาจจนิพยาโสขปตาจจนิโสขขนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานนัททานตุสทายะทีรังระคันตุสัพพตาภรวนาพิรตาขนตุขชันตุเทวตาขตาตูมังคนคาถาโหตุสัพพังสุมังคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพทุธานุภาเวนัสทิหนตุเนรันตระังโหตุสัพพังสุมังคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพธามานุภาเวนัสทิหนตุเนรันตระดังโหตุสัพพังาน So tio untuk ni Rantaran. สัพเพพุทธาภรรปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเหนะระคังปัตมีสัพโสสัพเพพุทธาภรรปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเหนะระคังปัตมีสัพโสสัพเพพุทธาภรรปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเหนะระคังปัตมีสัพโสสัพเพพุทธาภรรปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเหนะระคังปัตมีสัพโสสัพเพพุทธาภรรปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเหนะระคังปัตมีสัพโสสัพเพพุทธาภรรปตาปเจ จเกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเหนะรครังปตามีสปโสสัพเพภุฑาภลปัตตาปเจเกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเหนะรครังปตามีสปโสสัพเพภุฑาภลปัตตาปเจเกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเหนะรครังปตามีสปโส โดยอมนาาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้องกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสุสวรรคาลายขออาน,นิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภยัยจากทุกโศโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากจากจนขอ,อ่ะได้มีกก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งโอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารองอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนทธา,าสาธุในการบุญกุศลนี้ พปรประสิทธิ์ประสาทพอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลพระปิตายดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุม,มงคลทั้งโพงที่สามสิ่งอม,มูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน